ต้องบอกลาสังเวียนแข้งด้วยน้ำตากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเซร์คิโอ อเกโรอีกหนึ่งตำนานกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาซึ่งต้องตัดสินใจแขวนสตั๊ดเลิกอาชีพค้าแข้งกับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนด้วยวัย 33 ปีเพราะพ่ายแพ้ให้กับเรื่องสภาพสังขารหลังมีปัญหาเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับโรคหัวใจนั่นเองย้อนหลังกลับไปเมื่อปี 2003 อเกโรได้เริ่มต้นแจ้งเกิดในวงการลูกหนังโลกจากการค้าแข้งให้กับอินดิเพนเดนเต้ในบ้านเกิดหลังถูกเปลี่ยนตัวลงสนามในนัดพบกับซานโลเรนโซเดอัลมาโกและเป็นเจ้าของสถิตินักเตะอายุน้อยที่สุดที่ได้ลงสนามในเกมลีกสูงสุดของดินแดนฟ้าขาวด้วยวัย 15 ปี 35 วันเท่านั้นพร้อมกับการปักชื่อเอาไว้ตรงหลังเสื้อแข่งด้วยคำว่ากุนซึ่งเป็นชื่อเล่นของเขาตามที่คุณปู่กับคุณย่าเรียกขานมาตั้งแต่เด็กเล็กเพราะว่าตอนเด็กๆมีหน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับตัวการ์ตูนญี่ปุ่นในสมัยก่อนที่มีชื่อว่ากุ่มกุ่มและเป็นการ์ตูนเรื่องโปรดเมื่อตอนสมัยวัยเยาว์อีกด้วยทั้งนี้อาเกโรได้ยืนล่าตาข่ายให้กับอินดิเพนเดนเต้ทีมต้นสังกัดแรกในชีวิตระหว่างปี 2003 ถึง 2006 และโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจมากๆโดยเฉพาะในช่วงฤดูกาล 2005 ถึง 2006 ซึ่งยิงประตูในเกมลีกสูงสุดของอาร์เจนตินาไปได้มากถึง 18 ลูกจากการลงสนามไปทั้งหมด 36 เกมจึงกลายเป็นนักเตะดาวรุ่งเนื้อหอมที่ได้รับความสนใจจากหลายๆสโมสรและมีโอกาสย้ายไปโชว์ฝีเท้าในทวีปยุโรปกับตาหมีแอตเลติโกมาดริดทีมดังแห่งศึกลาลิกาสเปนในปี 2006 เพราะว่ายอมจ่ายค่าตัวเป็นสถิติแพงที่สุดของสโมสรในตอนนั้นเป็นเงินจำนวน 20 ล้านยูโรหลังจากนั้นอาเกโรได้ฉายแววความเป็นยอดดาวยิงระดับโลกโดยเริ่มสร้างชื่อในเกมระดับชาติจากการลงสนามรับใช้บ้านเกิดให้กับทัพลูกหนังฟ้าขาวชุดคว้าแชมป์ฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีที่ประเทศแคนาดาเมื่อปี 2007 และได้รับเลือกให้คว้ารางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์รวมถึงตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดด้วยจำนวน 6 ประตูพร้อมกับได้รับเลือกให้คว้ารางวัล Golden Boy Award ในฐานะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปี 2007 อีกด้วยส่วนในเกมระดับสโมสรสามารถสอยตะข่ายให้กับแอตเลติโกมาดริดได้แบบต่อเนื่องจนสามารถพาทีมคว้าแชมป์ระดับทวีปยุโรปได้ 1 รายการนั่นก็คือแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกในฤดูกาล 2009-2010 ด้วยฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจจากการลงสนามรับใช้แอตเลติโกมาดริดในช่วงระหว่างปี 2006 ถึง 2011 ไปทั้งหมด 234 เกมและยิงประตูได้มากถึง 101 ลูกทำให้เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมมหาเศรษฐีแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตัดสินใจคว้าตัวอาเกโรเข้ามาเสริมแนวรุกในปี 2011 ด้วยค่าตัวเป็นสถิติแพงที่สุดของสโมสรในยุคนั้นสูงถึง 35 ล้านปอนด์เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในยุคบุกเบิกความสำเร็จนั่นเองและได้จารึกชื่อเป็นอีกหนึ่งตำนานดาวยิงของเกมลีกสูงสุดเมืองผู้ดีไปเลยด้วยในช่วงตลอดระยะเวลาที่ปักหลักค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ระหว่างปี 2011 ถึง 2021 อาเกโรสามารถยิงประตูช่วยให้ทีมกวาดแชมป์บนเกาะอังกฤษได้มากถึง 15 รายการเลยทีเดียวโดยเฉพาะการผงาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ถึง 5 สมัยและได้สร้างตำนานเป็นที่จดจำของแฟนบอลทั่วโลกจากการสอยตะข่ายในช่วงทดเวลาบาดเจ็บให้เรือใบสีฟ้าเปิดรังอิติฮัดสเตเดียมยิงแซงชนะควีนส์ปาร์คแรนเจอร์ 3-2 ในเกมส่งท้ายฤดูกาล 2011 ถึง 2012 จึงได้ผงาดเหนือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่ปรับร่วมเมืองเดียวกันเพราะสามารถพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นสมัยแรกในหน้าประวัติศาสตร์ไปเลยด้วยและเป็นการหวนกลับมาคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเมืองผู้ดีได้เป็นครั้งแรกในรอบ 44 ปีนับตั้งแต่หนสุดท้ายเมื่อตอนที่คว้าแชมป์ดิวิชั่น 1 เดิมเมื่อปี 1968 นั่นเองนอกจากนี้อาเกโรยังได้จารึกชื่อเป็นเจ้าของสถิติต่างๆในวงการฟุตบอลอังกฤษเอาไว้มากมายเลยไล่ตั้งแต่การครองสถิติเป็นนักเตะที่ยิงประตูให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้มากที่สุดถึง 260 ลูก จากการลงสนามในทุกรายการไปทั้งหมด 390 เกม และเป็นนักเตะต่างชาติที่ยิงประตูในศึกพรีเมียร์ลีกได้มากที่สุดถึง 184 ลูก จากการลงสนามไปทั้งหมด 275 เกมอีกด้วย โดยรั้งอันดับ 4 ในทำเนียบดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของลีกลูกหนังเมืองผู้ดีอีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นเจ้าของสถิตินักเตะที่มีค่าเฉลี่ยการยิงประตูในศึกพรีเมียร์ลีกที่ดีที่สุดอีกด้วย โดยจะสอยตะข่ายได้ 1 ลูกในช่วงทุกๆ 108 นาทีนั่นเอง ขณะเดียวกันอเกโรยังได้จารึกชื่อเป็นนักเตะที่ซัดแฮตทริกเหมาคนเดียว 3 ประตูต่อ 1 เกมในศึกพรีเมียร์ลีกได้มากที่สุดถึง 12 ครั้งเลยทีเดียว และเป็นนักเตะที่ได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนของศึกพรีเมียร์ลีกมากที่สุดถึง 7 ครั้ง นอกจากนี้ยังเป็นเจ้าของสถิตินักเตะที่ยิงประตูในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ทีมลูกหนังจากเกาะอังกฤษได้มากที่สุดถึง 36 ลูก ซึ่งเทียบเท่ากับผลงานของดิดิเย่ ดร็อกบาตำนานกองหน้าทีมชาติไอวอรี่โคสต์ของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีด้วยจำนวนเท่ากันพอดีเลยคำกล่าวที่ว่างานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลายังคงนำมาปัดฝุ่นใช้ได้อยู่เสมอ เช่นเดียวกับเส้นทางชีวิตของอเกโรที่ต้องแยกทางกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงหลังจากที่อยู่รับใช้สโมสรมานานถึง 10 ปีเต็ม และกลายเป็นอีกหนึ่งตำนานนักเตะของสโมสรที่มีรูปปั้นอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าของสนามอิติฮัดสเตเดียมอีกด้วย เนื่องจากดาวยิงชาวอาร์เจนไตน์ได้ตัดสินใจอำลาเรือใบสีฟ้าในช่วงหลังหมดสัญญาเมื่อตอนจบฤดูกาลที่แล้ว เพื่อหวนกลับไปค้าแข้งในสเปนให้กับบาร์เซโลนาซึ่งกลายเป็นทีมสุดท้ายในอาชีพนักฟุตบอลไปโดยปริยาย หลังจากที่ได้ลงสนามไปเพียงแค่ 5 เกมเท่านั้น ส่วนในเกมระดับชาติเคยฝากผลงานลงสนามรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินาระหว่างปี 2006 ถึง 2021 ไปทั้งหมด 101 เกม ยิงประตูได้มากถึง 41 ลูก แม้จะเคยชวดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2014 พอจบด้วยตำแหน่งพระรอง แต่เคยนำทัพลูกหนังฟ้าขาวคว้าเหรียญทองฟุตบอลชายในกีฬาโอลิมปิกที่ประเทศจีนเมื่อปี 2008 และคว้าแชมป์โคปาอเมริกา 2021 ซึ่งเป็นการชูถ้วยแชมป์รายการใหญ่ระดับชาติเป็นครั้งแรกร่วมกับเลโอเนลเมสซี่ดาวเตะเพื่อนร่วมชาติซึ่งเป็นเพื่อนซี้กันมานานแล้วด้วย แม้จะต้องปิดฉากอาชีพค้าแข้งด้วยน้ำตา แต่ความเป็นตำนานของอาเกโรจะยังคงอยู่ตลอดไปในฐานะอีกหนึ่งตำนานดาวยิงของวงการลูกหนังโลกนั่นเอง บอลบาคาร่าเกม สล็อต ยิงป่าพร้อมโปรแรงๆ add มาเลย @today88